อีกทีได้แรงของ ลิเกคณะ วิชรัตน์ลักษิณค่ะ
ลำดับแรกนะครับ ขอเชิญวงดนตรีปี่พาทย์นะครับบรรเลงเพลงสาธุการครับเพื่อเป็นการไหว้ครูครับ ลำดับต่อไปขอให้วงดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงลงวางเพื่อเป็นภาษาแขกมาลิเกมือครับ เชิญฟังครับ เฮ้ฮัชชาวิชรัตน์นักศิลป์แสดงแล้วจ้า เฮ้ฮัชชา พอถึงเวลา มาแล้ว ส่งเสียงเจอเจ้าวิงวอน ผู้ชายชายล้อมห้องพักคนนี้พี่ชัยมาเล่น คุณหมอคุณมา หญิงชายมาเรียน ให้สุขสมลมเย็นเป็นเศรษฐี มีเงินทอง มีงานเชิญหา จะราคาไม่แพง แสดงของเราถูกต้อง ไม่ทางเรื่องไฟ ผลงานมากมายก่ายกอง มีทั้งเครื่องและของหักทุกหักฝากผมก็มาทุกวัน วิชลัดมาแล้ว พี่ชัยเล่นแล้ว ตาจะแซวให้สาวสาว คนสวยมาสิไม่ดีไม่ได้ จะดีกับฉัน ตั้งใจเลย มาหากินทางเสีย ไม่ได้มาหากินทางสวย มาเป็นสาวสวยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามธรรม ผลงานวันนี้เป็นอย่างไร ขอให้ถึงใจวิชลัดมาด้วยมาช่วยกันเชียร์ ผู้หน้าตาดาวเยาวราชก็สวยเรามาช่วยกันเชียร์ ดูลิเกวันนี้ ของมา
สำหรับวันนี้ ลิเกคณะวิชรัตน์รัตน์ ภูมิใใจเสนอในท้องเรื่อง สังทอง ตอน รจนาเลือกคู่เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมครับ ฉากแรกพบกับท้าวสาวง และลำดับด้านหน้าเวทีโดย ครูอุเชนเขียว พระเหสีรับลำดับโดย พัฒนวัฒน์และนางสนมโดย ครูบุญเรือง ครูจันทร์
เดี๋ยวช่วงนี้ ตัวแสดง
ครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
แสงสุพรรณ ทา จากฟ้าข้า พัน โท นายกระต่ายนั้น หล่อดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตาน้องสา อ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนละกา ทำแล้วไม่เลิกเลิกลา เออ เออ ทำแล้วไม่เลิกเลิกลา ลืมชะตาต้อยต่ำ ผู้ชูชูอุปถัมภ์ ไม่มองตามยามคน โลกเหงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้โศกโล คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้นใจขอบคุณครับ
แม่ยกมาแต่หัววันเลยเนาะ ตายแล้วมีแม่ยกมาด้วยงานนี้นะคะขอแม่ยกมาจากบ้านแม่ยกหน่อยเร็ว
เสด็จพี่เพคะ
ได้ยินเสด็จพี่จะไปหาด้วย ตัวข้าพเจ้ามีนามว่าท้าวสามน ปกครองเมืองแห่งนี้ก็เนิ่นนานเป็นเวลานานสมควรแล้ว ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมีพระมเหสีคู่กาย นามว่าน้องรจนา ใช่แล้ว มุกครับมุก
แม้เสด็จพี่เอาเสียงฮาอยู่เรื่อยนะเสด็จพี่
หัวจะหลับ
ปล่อยไก่ซะแล้ว
มเหสีของ ข้ามีนามว่าน้องบุญทา เป็นไงบ้างจ๊ะน้องบุญทาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เราก็รอพระธิดาเนาะเรียกพระธิดามา ไม่ทราบว่าพระธิดาไปไหนกันหมดเนี่ย
สงสัยจะไปเล่นกันอยู่ท้ายวังแน่ๆเลย
รู้สึกว่าโตเป็นสาวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
เราก็อภิสิทธิ์สมรสกันมานานพอสมควรแล้ว น้องรจนาคิดว่าเราได้ทหารคู่ครองมาให้ ลูกของเราได้แล้วนะ
ค่ะเห็นด้วยเพคะเสด็จพี่ ถ้างั้นเราเรียกทหาร
ทหารจงไปตามพระธิดาของข้ามาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยทหารเข้ามาเข้าเฝ้าข้าหน่อย
ถวายบังคม
ของใดเป็น ประเสริฐจงเป็นของเจ้า ทหาร วันนี้ก็ถึงเวลาที่ ลูกสาวของข้าสมควรที่จะมีคู่ครองได้แล้วเจ้าจงไปประกาศให้ทั่วหัวเมืองของเรา เพื่อหา จะไปตามพระธิดาของข้ามาเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ฉากต่อไปนะครับพบกับธิดาของท้าวสามน ครั้งราวแรกนะ พระประกาศโดยสุริยะชาตรี ที่สอง สุทานี
พระธิดา เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ได้พูดคุยกันแล้ว
เอางั้นทหาร เจ้าจงไปป่าวประกาศในทั่วหัวเมืองของเราเพื่อหาเจ้าชายมาอภิเษกสมรสกับลูกสาวของข้า เจ้าจงไปป่าวประกาศเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
เมื่อท้าวสามน เห็นควรว่า พระธิดาทุกพระองค์นั้น สมควรที่จะมีคู่ครองแล้วจึงรับสั่งให้ทหาร ไปป่าวประกาศให้เจ้าชายในเมืองต่างๆสมัครเข้ามาเพื่อ โชว์ฝีไม้ลายมือ และเลือกคู่ ให้กับพระธิดา
ขอนินทาสักหน่อยเถอะ พระธิดาของท้าวสามนทั้งห้าพระองค์ อยู่มาตั้ง40 ปีละใช่ไหม ยังหาพระสวามีไม่ได้เลย ตกหนักทหารอย่างเราอีกละ สักหน่อยเนาะ กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ้ยณบัดนี้ ท่านท้าวสามนต้องการรับสมัครราชบุตรเขย ท่านชายต่างนะท่านชายต่างดาวท่านชายต่างชาติ ท่านชายต่างเรื่องต่างราวท่านชายไม่รู้เรื่อง ก็มาสมัครเป็นราชบุตรเขยได้แล้วพระเจ้าค่ะเอ้ย
ขอต้อนรับตัดต่อกลับมาสู่ที่ พระราชวัง ของท้าวสามนอีกครั้ง
นี่ทหารก็ไปนานแล้วเนี่ย
เราให้ทหารเอาไปข่าวประกาศใช้เวลาเนิ่นนานพอสมควรแล้วได้ข่าวเป็นยังไงบ้างนะ
มาแล้วมั้งองค์หญิง
ทหาร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ตามที่ ข้าให้เจ้าไปป่าประกาศทั่วหัวเมืองของเราเพื่อรับสมัครเจ้าชายเพื่ออภิเษกสมรสกับบุตรสาวของเราได้ข่าวเป็นยังไงบ้าง
ณ บัดนี้ มีทหารณต่างเมือง มีเจ้าชายณต่างเมือง มาสมัครเป็นราชบุตรเขยมากมายเลยพระเจ้าค่ะ
งั้นจงไปนำตัวมาเข้าเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ขอเชิญเจ้าชายจากเมืองพม่าพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ลืมเปิดไมค์ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พอได้ประเสริฐจะเป็นของเจ้าจะเป็นเจ้าชายจากเมืองไหน
ข้าพเจ้าเป็นเจ้าชายจากเมืองพม่ามีนามว่าหม่อมกระโจเพียวพระเจ้าค่ะ
นั่งไม่ดีมันก็โผล่แล้วสิ เชิญเจ้าประทับในที่
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
เด็กแม่เพคะ คนนี้หนูไม่เอานะคะหนูไม่ชอบของใหญ่ค่ะ
ตื่นเต้นนะลูก
ใจเย็นพระธิดาใจเย็นนะลูก เดี๋ยวจะมีมาอีกหลายคน
ขอเชิญเจ้าชายจากเมืองลาวเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ หม่อมฉันจากเมืองเวียงจันทร์พระยาค่ะ มีนามชื่อว่า ท่านชายเท้าอุ่นดีเย็นพระยาค่ะ
โอ้ เราไปใส่ถุงเท้ามามันก็เย็นแล้วสิ เอ้าเชิญเจ้าประทับในที่อันควร
พระยาค่ะ
ขอเชิญเจ้าชายจากเมืองจีนข้าเจ้าค่ะ
อัวเป็นคงจริง ทำมาหากินอยู่ที่เมืองไหหำ ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะไปหาเมียคงไทย เมียจีนไม่เอาเอาจะเอาเมียคงไทย คารวะท่านท้าวสามงและแม่นางมงทา ว่าเป็นคงจริงว่ามีนามว่าหวังสังเจ้า โอ้ไข่โทรมาเนี่ย ว่ามาจากเมืองจีนว่ามีของมาฝากด้วยเป็นขนมจีน แต่น้ำยาหาเองเพราะไม่มี
พอดีข้าวมีน้ำยาอยู่พอดีถ้าไม่มีน้ำยาคงไม่มีลูกถึง ห้าคน ชีวิตในเรื่องมีน้ำยาแต่ชีวิตจริง ข้าละท้อแท้กับชีวิต
ไม่รู้จะเลือกคงไหนเลยคงไหนสวยหน้าตาดีๆทั้งนั้น
อ้าวเจ้า
คะ
มาจากเมืองจีนใช่ไหม
คนนี้มากเลยค่ะ
โอ้โห
ใจเย็นลูกเดี๋ยวยังไงก็ได้แน่นอน
พูดอย่างนี้น่ากลัว
เจ้าชายจากเมืองจีนเชิญประทับในที่อันควร เข้าไปเอาน้ำยาที่ไหนดีเนี่ย
คนสุดท้ายค่ะเจ้าค่ะขอเชิญเจ้าชายจากเมืองอังกฤษเจ้าค่ะ ฮัลโหล ไปออกไหมน่ะ
โอ้ ทหาร พูดภาษาอะไรอ่ะ
สวัสดี เขาบอกว่าสวัสดี
อ๋อข้าเรียนมาน้อย ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลย เอาแล้วถามต่อไปสิมันมีชื่อว่าอะไรอ่ะ
My name Michael Dawson.
ขยันนิดนึงมันก็จะยาวนะ
พระองค์ท่านเจ้าค่ะ เจ้าชายเมืองอังกฤษบอกว่า ข้าชื่อจอห์นสันเจียวยาวว่าเงี้ย
เอางั้นเชิญเจ้าชายประทับในที่อันควรสิ
เป็นจังไหน What's your name?
โอ้
ได้เวลา
ต่อไปก็ได้เวลา
ได้ถึงเวลา พระธิดาทุกพระองค์ จะเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่
ขอเชิญทหารไปฝั่งรถด้วยนะคะ
น้อง
ทหารด้วยเชิญตัวเองด้วย
น้องรถไถนามารวมกลุ่มมีผัวกับพี่แล้ว
เอ้า
หลุดแล้ว
ลูกๆทั้ง5 คนเจ้าจะดูที่เจ้าชาย เมืองไหนที่ถูกใจของเจ้าเจ้าเลือกเอาได้เลยนะ
เอาได้เลยใช่ไหมคะเพคะเด็กพ่อ
เอาได้เลยลูกไม่ต้องรอ
แน่นะ แน่นะเพคะ
ได้เผื่อพ่อมั่ง
โอ้เจ้าพวงมา เจ้าจะลอยไปของใครกันแน่
ของใครกันแน่ จะลอยตามลมไม่ตกลง ที่หอม จะลอยตามลมไม่ตกลง ที่หอม จะห่วงอะไรก็จะลอยไปของใครกันแน่ จะห่วง
อ้าว ลูกรถไถนาว่าไงพี่พระธิดาทุกองค์เขาก็ได้คู่กันหมดแล้ว
คือว่าเด็ดพ่อเด็ดแม่เพคะ ในนี้ไม่มี เจ้าชายองค์ไหนถูกใจ รถไถนาเลยเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
อ๋อไม่มีใครถูกเต้นรถนาเลยใช่ไหม
เด็กแม่เพคะ นางรถนาเลือกมากเพคะ
เขาบอกว่า เลือกมากเฮ้ย ช้าได้พาเล่นงามลูก
เสด็จพี่เพคะแล้วยังมีอีกไหมเนี่ย
ทหารยังมีเจ้าชายเมืองไหนอีกที่ยังไม่ได้มาให้ลูกสาวของข้าเลือกอีกไหม
พระเจ้าค่ะบัดนี้เจ้าชายต่างเมืองหมดแล้ว ยังเหลือแต่เจ้าเงาะป่าบ้าใบ้ตัวดำผมหยิกหน้าก็คอสั้นเชื่อถือไม่ได้ เล่นอยู่กับเด็กเลี้ยงควายอยู่ท้ายเมืองพระเจ้าค่ะ
เอางั้นเจ้าจะไปตามตัวมันมาสิ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
และเมื่อเจ้าเงาะมองเห็นพระธิดารจนามีความงดงามอ่อนช้อยน่ารัก และได้มีความพึงพอใจจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากแม้พระธิดารจนาเป็นเนื้อคู่แล้วก็ขอให้มองเห็นลูกทอง ที่เป็นทองด้วยเถิด และเมื่อพระธิดาเห็นลูกทองจึงส่งพวงมาลัยให้กับเจ้าเงาะ สร้างความไม่พอใจให้แก่ท้าวสามนยิ่งนัก
รจนาตกลงเจ้าเลือกไอ้เจ้าเงาะป่าบ้าใบตัวนี้ใช่ไหม
เพคะเด็กพ่อเด็กแม่ รถจนาเลือกเจ้าชายองค์นี้เพคะ
รจนานางลูกไม่รักดีเจ้าชายของคนอื่นมีตั้งมากมายเจ้าทำไมไม่เลือกมาเลือกไอ้เจ้าเงาะป่าบ้าใบลูกชั่วตัวดังคนนี้ได้ยังไง เจ้าทำให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ อับอายขายหน้า ไปเจ้าจงพาเขาไปอยู่กระท่อมท้ายเมืองนู้นไป
ต่อไปพบกับชีวิตของนางรจนาแป้งโช
เป็นไงจ๊ะน้องรจนา
เพคะเสด็จพี่
อยู่กระท่อมปลายนากับพี่ ลำบากไหมจ
ลำบากแค่ไหนน้องก็ทนได้เพคะ
น่ารัก ไหนก็ไม่มีใครแล้วอยู่กับท่านสองคน
เด็กพี่จะทำอะไรน้องเพคะ
เราทำอะไรดี ไม่รู้จะทำอะไร จะได้ไหม โปรดอย่าคิดเงียบอายไปเลยสาว
อายเขานะเพคะ
เบาๆไม่ให้เรียนเจ้า เป็นที่รอ
จะดีเหรอเพคะเสด็จพี่ ทีเดียวนะเพคะ
สาว
ว่าจะคอย หาเวลาพบกัน หมดเวลา สั่งต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยหาเวลาพบกัน ชั่ว